นะครับ นี่ก็มากินข้าวแลงกันเลยนะครับ ตำมะฮุ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ กันเลย
ค่ะ ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ น้องตองก็มากินข้าวกับตำมะละกอนะคะ FC ทุกท่านมากินข้าวกับน้องตองนะคะ กินข้าวอยู่นะคะ
นะครับ นี่ก็กินข้าวนะครับ กินข้าวกับน้องตองเด้อ FC ใจดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาเคียงกัน ให้น้องตองอร่อยอยู่บ่ อร่อยไหม
อร่อยอยู่ค่ะ อร่อยมากๆ เลยค่ะ
โอ้ย แบบนี้ก็จะได้ตำให้กินทุกครั้งแล้ว เดี๋ยวเรามาเคี่ยงกัน นี่นะ
พ่อ ยายถาม
ยักเอามาอยู่แล้วไหม เราก็ลืมแล้ว เออ เห่าดีขนาด จัก ได้ยินเสียงก็เห่าได้เดี๋ยวนี้ มันหมานแท้
พ่อ หนูขอถามหน่อย
หวานอยู่บ่มะเกียงนี่ เขาว่าหวานนะ มะเกียงอะไรเนาะ
มะเกียงอะไร
แล้วเขาว่ามะเกียงสีชมพูนะ เขาเอิ้นมะเกียงเผือวะ
อ๋อ
แล้วเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเอิ้นมะเกียงเผือเนาะ เดี๋ยวพ่อละกินเบิ่ง พ่อน่ะเยอะกินกับข้าว
โอ๊ย โคตรเผ็ด
เผ็ดแท้บ่ พ่อซื้อหน่อยหนึ่งไหน พ่อบ่ได้ใส่เยอะเด้ ใส่ 4 เม็ด โอ้ย เขาละ
กะแบ
มันคือหมานแท้ เห่าตลอดแท้ คือหมานแท้ หวงเฮือนแท้เนาะ มันมีเฮือเพื่อมาคือได้นี่นะ มันเห่ากับเห่า มันยันเข้ามา ไปเลย มีมะเกี้ยงแล้วหนึ่งอัน ไฟก็หมดนะ กินมะเกี้ยงกันนั้นเลย เดี๋ยวเอามีดดีกว่า มีดปาดเนาะ กินดีเนี่ย โอ้โห เอ้ย คือบ่ลุกไฟนี่ บ่ลุกแน่ อิ่มหรือยัง ยัง นะ กิน โอ้ย เริ่มหนาวแล้ว มาปั้นแหน่สักคำแหน่ โอ้ย โอ้ย เริ่มขัดแข้งเลย ปวดแข้งปวดขาเนี่ย มาครับ FC กินข้าว กินข้าวกับลุงหว่างน้องตองเด้อ FC ใจดีทุกคน เบิ่งว่าเผ็ด
เข้าตัวเลย
เดี๋ยวสมเนาะ
เผ็ดจนขนลุก เคี้ยวเนี่ย ต้องใส่ 4 เม็ดจริง
จริงๆ ใส่สี่
เผ็ด เอ้ย เผ็ดมันเยอะจังเลย
แล้วเอาเพื่อจะเจอตัวเจออีกนะ เจอนะ
ฮะ
เจอรถนะ
มันแพ้ไหม
เดี๋ยวว่าเอาไว้น้ำตาลมา
ฮะ
น้ำตาลมา
มันแพ้ไหมล่ะ
เดี๋ยวมันแพ้ เดี๋ยวมันร้อนไป
มันแพ้ไหมล่ะ ชูรสมันเค็มนะ มันไม่ได้หวาน
ชูรสไหน
ชูรสมันเค็ม มันไม่ได้หวาน
เออ มันแก้เผ็ด
ให้หนูกินไปทั้งนั้นเลยเหรอ
แก้เผ็ด
กินอะไรที่เผ็ด น้ำนมก็มี
มันละแก้เผ็ดนะ โอ๊ย โอ๊ย นะครับ นี่ก็กินข้าวแลงกันอยู่นะครับ ก็ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจลุงหว่างน้องตองตลอดมานะครับ ขอบคุณ FC ใจดีทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอให้ FC ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ